พร้อมยกมือพร้อมยกมือพร้อมยกมือ
ข้างหลังอ่ะจะมาแล้วนะข้างหลังอ่ะ
พร้อมนะพร้อมนะยกมือนะเอาฝั่งนู้นฮะยกมือนึงครับช่วยนึงฮะว่าพร้อมโอเคนะฮะ เอาละครับสวัสดีครับกลับเข้าสู่การ on air อีกหนึ่งครั้งนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับต่อไปนี้จะมีอีกหนึ่งชุดของการแสดง
ค่ะ โอ้โหต้องบอกว่า
11 คนเต็มเวที
ใช่ค่ะจากน้องๆ Channel 3 Star นั่นเองนะคะมากัน4เพลงรวดเลย
เต็มที่เลยไหม
เต็มที่เลยค่ะ
นะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังให้กับพวกเขาด้ว
มาเลยค่ะ
ย
Because it's on your mind. It got your body going in emotion as I'm going through the flow.
เธอสะกดชื่อฉันถูกไหมเธอ ฉันสะกดชื่อเธออยู่ทุกที มนต์สะกดอะไรนะวันนี้ ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป เช้าขึ้นมากระจกก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย ซื้อพิซซ่าเธอสั่งหน้าเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU ใกล้เข้านอนช่วยโทรมากล่อมฉันที ตั้งเป็น calling melody รอเธอ รับประกันว่าฉันจะรับสายเธอหรือไม่ก็ไปเจอในฝันละกันเพราะใจของฉัน ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU สงสัยเธอจะกดใจฉัน ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU.
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น
อยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่า
อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข
แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก
คุณไม่ชัดเป็นเด็กน้อย
นั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น
จะถูกไหนก็มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากถือสาแค่อยากขอนิดนึง เรียกตัวเองว่าเขาเรียกเขาว่าตัวเองกันหรือเปล่า อยู่กันสองต่อสองก็มีงอแงบ่อยเลยใช่ไหม
เวทมนต์แห่งความรักมักมีอะไรที่เราไม่เข้าใจ ไม่ใช่เธอเท่านั้นที่เป็นแบบนี้เธอรู้ใช่ไหม พูดไม่ชัดเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น
จะโตแค่ไหนก็มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสาแค่อยากขอนิดนึง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสาแค่อยากขอนิดนึง
One, two, three, four, five, I love you. 6, 7, 8, 9, I love you. Every day and night, I love you. Oh, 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 I love you.
Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah, yeah. ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจก็วันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรักฟังกัน ไม่เธอและนี่ว่าไง ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One, two, three, four, five, I love you. 6, 7, 8, 9, I love you. Every day and night, I love you. Oh, my darling, oh, oh, my darling, you.
ก็ไม่รู้ทำไมเอาวันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจก็วันและคืนที่พ้นไปหัวใจเจ้าเอ๋ยเคยรับฟังกัน ไม่เธอ ว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาๆเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ Hey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Every day and night I love you, oh my darling, oh oh my darling you. สวัสดีครับ Hey yeah yeah yeah. Oh อาจจะเหมือนว่าเราเพียงผ่านมาพบเจอไม่ใช่ฝันในความจริงเราไม่ได้ละเมอรักของเธอเธอเธออย่าปล่อยฉันต้องรอรอรอเกิดพร้อมกันแล้ว Hey, 1 2 3 4 5 I love you 6 7 8 9 Every day and night I love you, oh oh my darling, oh oh my darling. Hey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Every day and night I love you, oh my darling, oh oh my darling you.
เอาละครับขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งทีให้กับ Channel 3 Star
มาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้โห
น้องเจมส์
1 2 3 4 5นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ตายละ
ครับ
ค่ะ
ผมน้องคนไหนชื่อน้องเต้ยนะฮะออกมานิดนึงนะฮะ
น้องเต้ย
คนนี้
เพิ่นว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่ออเล็กซ์เรนเดลนี่นะฮะ เขาบอกว่ากลัวว่าอากาศเนี่ยจะหนาวก็เป็นห่วงฮะ
ว่า ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จาก
เดี๋ยวก่อน
แหม
นี่พี่เดี่ยวเล่นเองปะเนี่ย
<laughs> จริงๆที่ไปถามเลยนี่
ดูแล ฝากดูแลหน่อย
ฝากมาเป็นห่วงดูแลนะฮะ
ฝากดูแลหน่อย เราถามถึงผลงานกันดีกว่านะคะน้องเต้ยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ได้ครับ
ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่องห้องหุ่นค่ะ
ห้องหุ่นนะคะก็ติดตามกันด้วยเรื่องนี้น่าจะสนุกแน่ๆนะคะ
ใช่
เราถามเรียงตัวเลยแล้วกัน
จ้าอีกหนึ่งสาวค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่มีละครสองเรื่องนะคะ ดอกไม้ใต้เมฆกับบ้านนี้ผีไม่ปอบค่ะ
น้องมีมนะคะ
อันนี้ถ่ายเสร็จบ้างยังครับถ่ายเสร็จหรือสองเรื่องยัง
เพิ่งเปิดทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
อ๋อเหรอโอเค
เพิ่งเปิดทั้งสองเรื่องเลย
กำลังถ่ายทำอยู่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ้าวน้องแพทริเซียจ้ะ
ค่ะ
ค่ะมีลมซ่อนรักค่ะจะได้ดูเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มีบ่วงอธิษฐานกำลังจะเปิดกล้องแล้วค่ะ
โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวติดตามชมด้วยนะครับน้องมิวจ้ะเมื่อสักครู่นี้ก็มากับพระเอกด้วยชาติพยัคฆ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจมิว
แต่ว่านั้นเราเพิ่งเปิดกล้องไปค่ะล่าสุดนี้ที่เราจะได้ดูกันก็คือสิงห์ค่ะ
ครับผม
เป็นซีรีส์เลือดมังกรค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายชาติพยัคฆ์กับตามรักคืนใจค่ะ
ครับผมโอ้โหละครเยอะมากนะฮะ
เพียบนะคะ
ปีนี้ได้ดูแน่นอนเนาะปีนี้น่าจะได้ดูทั้ง3เรื่องไหมครับ
ชาติพยัคฆ์อาจจะได้ดูปีหน้าค่ะ แต่ว่าอีก2เรื่องน่าจะได้ดูปีนี้แน่นอน
สองเรื่องก่อนนะครับฝากติดตามด้วยหนุ่มตีของเราครับสุดหล่อยังไง
ค่ะ
ครับผม
ฮะโอ้โห แฟนๆให้แฟนๆอยากรู้อะไรอยากรู้อะไรไหมอยากรู้อะไรไหม
ครับสวัสดีครับ
นอกจากผลงานอยากรู้อะไรไหมคะ
อยากรู้ว่าอะไรครับ
ว่า อยากรู้อะไรจ๊ะ
ว่าอยากรู้ว่า
ว่า เร็ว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 
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยัง
ได้ยินค่ะว่ามีแฟนหรือยัง
เอาว่ายังไง
มีแฟนแล้วยังไม่มีครับมีแต่แฟนคลับครับผม
นี่ โอ้ย
นี่
ยังโสดอยู่ครับยังโสดอยู่
โสดอยู่โสดอยู่ทำงานดูแลแฟนๆก่อน
เป็นไงล่ะ
ครับผม
ทำงานดูแลแฟนๆ
นะฮะ
ใช่
เพราะว่าละครที่เพิ่งถ่ายจบไปเหนื่อยมาก
ครับผม
เรื่องอะไรคะ
เรื่องครับเรื่องอะไรนะครับ
นี่ ตอบได้
เรื่องข้าบดินทร์ครับผมก็
ข้าบดินทร์นะคะ
ครับผม
เป็นละครย้อนยุคแล้วก็ถ่ายทำอย่างสนุกมากครับ
ครับ
มีผมมีพี่แมทมีพี่กิกมีนักแสดงหลายท่านมากเลยครับผมแล้วก็เป็นละครย้อนยุคแล้วก็เป็นละครรักชาติครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมจะได้ดูประมาณช่วงไหนของปีนี้จ๊ะ
ช่วงเร็วๆนี้แหละครับพี่เดียว
ค่ะ
<laughs> ช่วงเร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้แหละ
ถ้าพร้อมน่าจะได้ดูกันประมาณครึ่งปีแรก
ใช่ ครับผม
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆทั้ง5คนด้วยนะคะ
นะฮะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
เดี๋ยวพักกันก่อนพักกันก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีอีกนะคะน้องๆจากละคร3ใบไม้เถาตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
พักอีกแล้วเหรอ เหรอ เย้